นวนิยายเสียงเรื่อง หัวใจที่สาม ประพันธ์โดย เพชรลดาเฟื่องอักษร บทที่ 13 แกละมันไม่ได้เรื่องได้ราว อัครพลมองหน้าน้องสาว พลางส่ายหน้าน้อยๆ 2-3 วันมานี่ เสลาลักรำคาญทั้งมารดาและพี่ชาย ที่ต่างพากันกวดขันเกือบจะทุกๆอย่าง ออกไปไหนก็ไม่ได้ เถียงอะไรออกไปก็ว่าโง่ ช่างเถอะนะ ปลาโง่ก็เรื่องของปลา คนฉลาดอย่ามายุ่งกับปลาสิ หญิงสาวสะบัดหน้าอย่างอารมณ์ไม่ดี วันนี้ไม่ได้ออกไปไหน ตามนัดเลยหงุดหงิด พี่ชายก็ตามแจเลย คุมแทนคุณแม่ที่ออกไปงานข้างนอกกับคุณหญิงป้านั่น ก็อยากจะปล่อยให้แกไปตามเรื่องตามราวของแกนั่นแหละ แต่นี่ฉันติดคุณแม่ท่านให้ดูแลแก ไม่งั้นน่ะ ท่านจะเสียใจที่ลูกออกนอกลู่นอกทาง นี่ยายปลาน้องรัก แกคิดดีๆนะ ว่าที่พ่อแม่ทำอยู่นี่น่ะ เพราะอะไร เพราะใคร ถ้าไม่ใช่เพราะเราสองคนนี่น่ะ เราสองคนเหรอ โถเอ้ย พี่ปู ลำพังเราสองคนเนี้ย ยังไงก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เราพอมีความรู้หางานทำเลี้ยงตัวเองได้ ไม่ต้องการสมบัติใคร เราควรพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ แต่นี่คุณพ่อคุณแม่ต้องการมากกว่าที่มีอยู่ เราก็เลยต้องมารับเคราะห์ พี่ไม่เห็นว่ามันจะเป็นเคราะห์กรรมอะไรเลย เรากลับมีอยู่มีกิน อยู่ดีกินดีกว่าเก่าซะอีกแน่ เงินเดือน 30,000 เนี่ย แกจะหาได้จากที่ไหน อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ เราก็ได้อย่างมาก 5,000 เท่านั้นแหละ น้องสาวค้อนพี่ชายวงใหญ่ แต่นั่นมันก็เป็นความสุขนะ เราจะเตลิดไปไหนมาไหนก็ได้ 3 วัน 3 คืน ไม่มีการเข้าออกต้องเป็นเวลาเวลา มีเงิน 30,000 สู้มีแค่ 3,000 ไม่ได้หรอก แกก็เป็นซะแบบนี้แหละ ฉันเบื่อแกจริงๆ แล้วนี่แกจะทนได้สักแค่ไหนกันนะ หาว่าคุณพ่อเราขายบ้านนั่น แล้วย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่อีกคนนึงน่ะ อะไรนะ ถึงกับจะย้ายมาอยู่ที่นี่กันหมดเลยเหรอ ตายละ นี่เป็นความจริงอย่างนั้นเหรอ หล่อนอุทานออกมาอย่างตกอกตกใจ ทำท่าราวกับว่า เรื่องที่ว่าเป็นเรื่องร้ายแรงมากอย่างนั้นแหละ พี่ชายพยักหน้า เขาพอจะรู้ว่าที่พูดออกไปนั้นมีมูลความจริงอยู่บ้าง เพราะเขาอยู่ใกล้ชิดบิดามารดามาตลอด ตั้งแต่กิ่งแก้วมาอยู่ที่นี่ เพื่อดูแลเขากับน้อง แม่เคยพูดว่าคุณป้าหญิงต้องการให้ครอบครัวเขามาอยู่ด้วยกันที่นี่ทุกคน รวมทั้งคุณพ่อเขาด้วย คุณป้าท่านว่า อยู่ด้วยกันหลายๆคนจะได้อบอุ่นใจ เขาเองก็คิดว่าดี ตัวเขาสมองเขา เวลานี้ก็คิดเหมือนบิดาเขานั่นแหละ สมบัติในบ้านปฐมพรคือสิ่งที่เขาต้องการ ครึ่งหนึ่งก็ยังดี กินใช้ไปทั้งชาติ ก็ไม่มีวันหมดวันสิ้น อ้าว นั่นคุยอะไรกันอยู่เหรอ สองพี่น้อง เสียงทักทายดังมาจากทางเบื้องหลัง ที่สองคนพี่น้องนั่งคุยกันอยู่ เสียงนั้นเป็นเสียงประมุขของบ้าน รัฐมนตรีธนชาตินั่นเอง เขาเดินมาจากด้านนอก ตามติดเขานั่นคือนายทหารคนสนิทของท่านทั้งสองคน ระแวดระวังกันอย่างเต็มที่ แม้แต่ในบ้านนี้ สลาวลักษณ์เคยส่ายหน้ากับการอารักขาที่เหนียวแน่นมั่นคง และก็คิดว่าคุณลุงนั่นคงจะอึดอัดเหมือนกันนั่นแหละ ดูอย่างหล่อนเองสิ เท่านี้ก็ยังจะทนไม่ไหวแล้ว สองพี่น้องสะดุ้งนิดนึง แม้จะคุ้นกับเสียงนี้พอสมควร เพราะอยู่ร่วมกันมา2 เดือนแล้ว แต่ก็อดไม่ได้ที่จะสะดุ้งทุกครั้งที่ได้ยินเสียงนั่นแหละ คุณลุง สวัสดีครับ เออ ดี ไง เหงากันไหมพวกเรา ท่านก็หยุดเดินเมื่อพบหน้าหลานๆ และผู้ติดตามก็หยุดด้วย เหงาเป็นบ้าเลยเจ้าค่ะคุณลุง สลาวลักษณ์กล้าว่ากว่าพี่ชายที่นั่งเรียบร้อยทุกครั้งเมื่ออยู่ต่อหน้าผู้เป็นลุง หล่อนรู้ว่าเขาพยายามที่จะเลียนแบบธนชัยทุกอย่างเพื่อตัวเขาเองนั่นแหละ และก็มีผลดีที่ติดตามมาเรื่อยๆ คุณป้าคุณลุงรักใคร่ใยดีอัครพลมากขึ้นทุกวัน เหงาหรือ ท่านมองหน้าหลานสาว รู้ว่าหลานคนนี้จะจอมหัวดื้อรั้นมานานนักแล้ว ท่าทางไม่มีการกลัวใครเลย ท่านพอใจที่สลาวลักษณ์เป็นคนกล้า แต่ไม่พูดออกมา เพราะต้องการรู้เห็นอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆ เจ้าค่ะ เหงามาก คุณป้าไม่ให้ออกไปไหนเลย แล้วนี่ก็กำลังจะให้ปลาไปเรียนภาษาฝรั่งเศส หาครูสอนแล้วด้วย เดือนหน้านี้ ปลาคงหนัก ก็ดีแล้วนี่หลาน เผื่อว่าลุงจะเอาเป็นเลขาส่วนตัว ในเวลาที่ลุงได้ไปประจำที่ต่างประเทศ ลุงคิดว่าไม่มีใครดีเกินหลานหรอก หืม สลาวลักษณ์เลยทำหน้าชอบกลไปด้วย เอานะ ต้องอดทน เป็นหลานรัฐมนตรีต้องอดทนเป็นเลิศ แล้วจะมีผลดีตามมาเองนั่นละ เชื่อคุณป้าท่านเถอะนะ ท่านไม่มีใครแล้ว เราสองคนนี่ก็เหมือนลูกท่าน โดยเฉพาะปู ทำตัวแบบนี้น่ะดีแล้ว ทุกอย่างที่เป็นของลุงกับป้า คงจะเป็นของหลานนั่นแหละ ท่านเดินจากไปแล้วเพื่อพักผ่อน สองพี่น้องมองตากัน หวานคอพี่ปูเลยสิ ใช่ไหม หลานรักนี่ ไม่เอานะยายปลา มาอิจฉาพี่ทำไม อัครพลหน้าบานเป็นจานเลยทีเดียว เมื่อได้ฟังคำพูดของผู้เป็นลุง เราพี่น้องกันนะ พี่ไม่มีวันทิ้งน้องหรอก แต่ปลาไม่ต้องการหรอกนะ อย่ามาห่วงเลย ปลาห่วงว่าเมื่อไหร่ปลาจะโตออกไปจากบ้านนี้สักที ปลาอึดอาจจะแย่อยู่แล้วนะเนี่ย วันนี้ปลานัดพี่ต่อเอาไว้ด้วย นัดนายต่อเหรอ ค่ะ พี่ต่อจะพาไปทานข้าวที่บางปู พี่ว่าอย่าไปหลวมตัวกับมันมากนักนะเจ้าต่อนี่น่ะ มันเป็นเพื่อนพี่ก็จริง แต่พี่ก็รู้จักมันดีว่ามันเป็นคนยังไง อัครพลให้นึกห่วงน้องสาวขึ้นมาทันที ที่รู้ว่าหล่อนนับกับฝ่ายนั้น เพราะเขาเป็นเพื่อนกันกับสุวัฒน์จึงรู้จักกันดีทั้งภายนอกภายใน เมื่อก่อนนี้ไม่เคยคิดห่วงน้อง เพราะไม่ทันคิดว่าเรื่องราวจะไปไกลถึงเพียงนี้ แต่วันนี้เขาห่วง เพราะฐานะเขากับน้องสาวต่างกันมาก จากเพื่อนคนนั้น เขากับน้องสาวมีเงินเดือนคนละ 30,000 เป็นหลานรักของรัฐมนตรีธนชาติ และคุณหญิงอุไรรัตน์ที่แสนจะร่ำรวย ด้วยมรดกเก่าแก่มากมายล้นฟ้า ไม่ใช่นักธุรกิจธรรมดาอีกต่อไปแล้ว เขารู้นิสัยใจคอของนายต่อหรือสุวัฒน์นั่นดี ว่าคิดอย่างไรกับผู้หญิงที่มีเงินมากมายอย่างน้องสาวเขานี่ อะไรกันพี่ปู นั่นน่ะเขาเป็นเพื่อนพี่นะคะ หล่อนแย้งออกมาเบาๆ ไม่สนใจในความห่วงใยของพี่ชายนัก คนอย่างหล่อนนั้นไม่ต้องการให้ใครมามองอย่างเด็กอายุ 3-4 ขวบ ที่ต้องห่วงใยดูแลกันตลอดเวลา เวลานี้หล่อนมีคนมาให้เลือกคบเยอะแยะ ก็นั่นแหละ มันเป็นเพื่อนพี่นั่นแหละ พี่ถึงได้รู้ตับรู้ไตรู้ไส้รู้พุงมันยังไงล่ะ ไอ้เจ้าเนี่ย มันก็เสือหิวดีๆนี่แหละ ช่างเขาเถอะนะ หัวคิ้วของสลาวลักษณ์ขมวดมุ่นอย่างขุ่นในอารมณ์เต็มที ไม่ว่าเขาจะยังไงก็ช่าง เอาเป็นว่าวันนี้ปลาจะออกไปนะ พี่ปูก็อย่าปากมากกันแล้วกัน ไม่ได้นะยายปลา แกจะออกไปไหนไม่ได้เป็นเด็ดขาด คุณแม่ท่านให้ฉันดูแลแกเอาไว้ให้ดี เพราะท่านจะกลับบ้านมืด เหมาะเลยล่ะ ปลาจะออกไปแน่ พี่ปู ปลาไหว้แล้วนะ อย่าห้ามปลาเลย เดี๋ยวปลาไปมากกว่าที่เป็นอยู่ จะว่าไม่บอกกันนะ มันจะมากไปแล้วนะยายน้อง เขาพยายามที่จะหน่วงเหนี่ยวน้องสาวเอาไว้ แต่ไม่เป็นผลเลย สลาวลักดื้อรั้นและดันทุรังไปจนได้ กับรถเก๋งสีแดงคันเล็กนั่น หล่อนเร่งเสียหูดับตับไหม้เลยทีเดียว หยิบปลาไปไหนซะแล้วล่ะเนี่ย คุณหญิงอุไรรัตน์กลับมาเมื่อค่ำมากแล้ว พร้อมกับน้องสะใภ้สามี ต่างมีข้าวของมากมาย จนคนรับใช้สองคนที่ออกไปด้วย ไม่มีมือจะว่างเลย ทั้งสองพบอัครพล ที่ระเบียง และเขาก็ออกไปรับหน้าด้วยความประจบ อ๋อ เขาขอออกไปข้างนอกนะครับ ไปข้างนอก กิ่งแก้วมองหน้าลูกชาย อย่างจะขอให้หาคำตอบที่จะให้แก่อีกคนอย่างดีที่สุด ไปไหนจ๊ะ เพื่อนรักเขาโทรมาอีกละสิ หาคุณแม่ เจ้าน้อยเขาโทรมา เห็นว่า เป็นวันเกิดท่านแม่ที่วัง จะไม่ไปก็ไม่ได้ ครั้นจะรอคุณแม่กลับ เพื่อขออนุญาตก็รอไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจไปก่อนคุณแม่นะครับ ผมขออนุญาตแทนน้องนะครับ เขาปราดมาจับแขนท่านไว้อย่างเอาใจเป็นพิเศษ ก่อนไป ยายปลาเขาฝากหอมแก้มคุณแม่ ผมก็เลยต้องหอมแทน แล้วเขาก็ประจบด้วยการหอมแก้มที่ชื้นด้วยเหงื่อของท่านเบาๆ เท่านั้นคุณหญิงอุไรรัตน์ก็ชื่นใจ จนลืมเรื่องสลาวลักษณ์ไปเลย อะไรกันตะปู เหงื่อทั้งนั้น หอมเข้าไปได้ยังไงลง เดี๋ยวคุณแม่อาบน้ำแล้ว ผมหอมใหม่ก็ได้ครับ เขาว่าพลางจูงแขนท่านไปนั่งที่เก้าอี้ตัวหนานุ่มสีสวย ช่างเอาใจอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะคุณพี่ กิ่งแก้วโกหกออกมาหน้าตาเฉย จริงๆแล้วอัครพลไม่เคยทำอย่างนี้สักทีกับหล่อน ไม่ว่าจะดีใจเพียงไหนก็ไม่เคยทำ เพิ่งจะมาเห็นเขาแสดงออกอย่างนี้กับพี่สะใภ้ของสามีนี่แหละ มันก็ช่างทำนะเจ้านี่ หล่อนคิดอย่างขำๆ เมื่อตระหนักว่าลูกชายช่างเหมือนพ่อสนัก ในเรื่องประจบประแจงคน เก่งและไม่มีใครเกิน แม่มีของมาฝากด้วยนะตะปู มาดูซิว่าถูกใจไหม ครับคุณแม่ เขาคลานเข้าไปหาท่านแทนการเดิน หลังจากที่ออกไปเอาน้ำเย็นมาให้ท่าน วางน้ำเย็นแล้ว เขาก็พับเพียบเรียบร้อย อยู่ตรงข้างๆท่านนั่นเอง กล่องนี้ของเรานะ เปิดดูซิว่าสวยไหม ถูกใจหรือเปล่า ท่านยื่นกล่องสีแดงสดมาให้ตรงหน้า รับเอาไปสิลูก แม่อยากรู้ว่าชอบไหม ตาชัยเขาเคยมีเส้นหนึ่ง แม่ก็เลยอยากให้เจ้ามีบ้าง จะได้เหมือนเหมือนกัน น้ำเสียงนั้นอ่อนโยนนัก และอัครพลก็ก้มลงกราบท่านแทบเท้า ก่อนจะรับกล่องนั้นมาเปิด สิ่งที่วางสงบอยู่ภายในนั้น ทำให้ชายหนุ่มผู้โชคดีถึงกับลืมตากว้าง เลสทองคำฝังเพชรแท้สองเส้น วางคู่กันอยู่ เป็นสร้อยคอเส้นหนึ่ง และสร้อยข้อมือเส้นหนึ่ง ถูกใจไหมตะปู สองเส้นนี้น่ะ 300,000 กว่าเชียวนะลูก กิ่งแก้วบอกลูกชายด้วยน้ำเสียงยินดีแทน คุณแม่ท่านเลือกเอง แม่ไม่ได้เลือกหรอก โอ้โห ถูกใจเหลือเกินครับคุณแม่ เขาจับมันขึ้นมาด้วยมือที่สั่นระริก เกิดมาเป็นถึงลูกนักธุรกิจ แต่เขาไม่เคยได้พบเห็นสิ่งสวยงาม และล้ำค่ามากเท่านี้เลย อย่างดีที่คอของเขาก็มีสร้อยทองคำหนักบาทเดียว ที่เดี๋ยวถอดเดี๋ยวใส่ แล้วแต่ว่าเงินที่มารดาให้จะอยู่ในกระเป๋านานเพียงไหน จะครบเดือนหรือไม่ เพชรแท้ทั้งนั้นเลยลูก กิ่งแก้วบอกมาอีกที รักษาไว้ให้ดีนะ เสียดายที่ยายปลาไม่อยู่ น้องแกเขาก็ได้เหมือนกันนะลูก แต่เส้นเล็กกว่าหน่อยนึง ผู้หญิงต้องเส้นเล็กกว่าผู้ชาย ดีใจไหมลูก ที่สุดเลยครับ ผมดีใจจนพูดไม่ออก คุณแม่ครับ เป็นวาสนาของผมเหลือเกิน ที่ได้เกิดมาเป็นลูกคุณแม่ที่แสนดีอย่างนี้ เขากอดเอวคุณหญิงอุไรรัตน์ไว้ เหมือนลูกชายประจบแม่ แนบแก้มกับตักนั่นอย่างเคล้าคลอ คุณหญิงอุไรรัตน์ยิ้มชื่น ลูบไล้เส้นผมนั่นอย่างเบามือ อุปาทานคล้ายกับว่ากำลังลูบหัวธนชัยอยู่ ลูกแม่ ผมรักคุณแม่มากที่สุดในโลกเลย แม่ดีใจเหลือเกิน กิ่งแก้ว อย่าอิจฉาฉันเลยนะ ที่ลูกชายเธอพูดอย่างนี้กับฉัน เพราะชีวิตฉันเวลานี้ขึ้นอยู่กับตะปูคนเดียวเท่านั้น ไม่มีใครอีกแล้ว โธ่ คุณพี่หญิง กิ่งแก้วยิ้มแย้ม ไม่เคยเลยที่จะคิดนอกเรื่องไปมากกว่านั้น เท่านี้หล่อนก็ชื่นใจเป็นหนักหนาแล้ว ที่ลูกชายทำได้ขนาดนี้ ยังห่วงแต่ลูกสาวนั่นแหละ ที่ไม่รู้ว่าจะหมู่หรือจ่า นี่ก็ไปไหนไม่รู้ รู้แต่ว่าไปกับผู้ชายแน่ แต่กับคนไหนไม่รู้ นึกแล้วก็ให้โมโหสนัก กลับมาเถอะ แม่จะบิดให้หูขาดเลย บทที่ 14 คืนนั้น กิ่งแก้วรอคอยการกลับมาของลูกสาวอย่างกระวนกระวายใจ คุณหญิงหลับไปนานแล้ว และลูกชายนั้นก็เข้านอนตามคุณหญิงไปตั้งแต่3 ทุ่ม ตี 3แล้ว ลูกสาวตัวดีนั่นก็ยังไม่กลับมา หล่อนเลยต้องเดินไปมาอย่างนั้น เพราะนอนไม่หลับ ใจเต้นเพริด เพราะความโมโหแม่ลูกสาวตัวดีนั่น มันช่างไม่รักดีจริงๆลูกคนนี้นี่ ไม่รู้ว่าเราเลี้ยงมาดีเกินไปหรือเปล่า มันถึงได้เป็นไปอย่างนี้ เดี๋ยวแม่จะตีไม่มีการเลี้ยงเลย คอยดูนะ เกือบจะตี 4แล้ว สลาวลักษณ์จึงได้กลับมา หล่อนกลับมาในลักษณะอาการของคนมึนเมา ยามหน้าประตูบ้านประคองหล่อนมาส่ง พร้อมกับบอกว่า คุณผู้ชายที่มาด้วย เขาขอยืมรถไปก่อน เพราะกลัวไม่มีแท็กซี่กลับ เขาว่าพรุ่งนี้จะเอามาส่ง คุณหนูเมามากครับ ขอบใจนะ ไปเถอะ ใจที่กรุ่นไปด้วยโทสะอยู่แล้ว แทบจะระเบิดออกมาในนาทีนั้น ลูกของหล่อนชักจะเอาใหญ่แล้ว แล้วไอ้หมอนั่นมันเป็นใครกัน โอ๊ย เมาจังเลยแม่ สลาวลักษณ์มองหน้ามารดานิดนึง ก่อนจะพยายามที่จะตั้งสติ พาร่างเดินไปให้พ้นหน้ามารดา แต่ก็ถูกจับข้อมือเอาไว้ แกจะเอาใหญ่แล้วนะ นี่กับแม่ แกก็เรียกแค่คำเดียว สันดานไพร่มันออกจากผู้ชายเร็วๆคนไหนกัน อุ๊ย คุณแม่เนี่ย ช่างว่าจังเลยนะ ไม่เอาอ่ะ หนูจะนอนแล้ว พยายามที่จะถอยหนี แต่กิ่งแก้วกลับรั้งไว้ มองซ้ายมองขวาอย่างกลัวว่าใครจะเห็น แค่ยามหน้าประตูนั่น ก็อายจะเหลือทนแล้ว เกิดบ่าวไพร่ที่มีเป็น10คนของคุณหญิงพี่ตื่นขึ้นมาเห็นเข้าแล้วก็ ไม่ขายขี้หน้าหมดหรอกเหรอ อุตส่าห์วางตัวดีมาโดยตลอด จะมาเสียก็เพราะลูกนี่แหละ แกมานี่ มาที่ห้องฉัน หล่อนมีห้องส่วนตัวที่สวยงามตามฐานะน้องสะใภ้เจ้าของบ้าน เป็นห้องที่ตกแต่งด้วยฝีมือชั้นหนึ่ง กิ่งแก้วพอใจเสียนัก พอใจจนลืมห้องเก่าที่บ้านเก่าไปเลย แกทำหน้าฉันยับเยิน แกต้องรับรู้นางปลา ฉันไม่เอาแกไว้ดูเล่นอีกต่อไปหรอก หล่อนลากลูกสาวมาจนถึงห้องนอนจนได้ หลังจากที่เหวี่ยงร่างลูกสาวไปบนเตียงแล้ว ก็ปิดประตูลงกลอนอย่างแน่นหนา แกจะมาวิเศษกว่าพ่อกว่าแม่ได้ยังไง คุณแม่ นี่จะทำอะไรปาคะ ลูกสาวหน้าไม่สู้ดีนัก เมื่อเห็นว่าอารมณ์มารดาเริ่มจะร้าย แสดงว่าท่านโกรธมาก ฉันจะตีแกไง แต่ก่อนตีจะบอกไว้ก่อน ว่าเพราะอะไรฉันถึงได้ตีแก ปลาโตแล้วนะคะ หญิงสาวเกือบจะหายเมา เมื่อเห็นว่ามารดาเดินไปหยิบไม้ขนาดเหมาะมือมาจากข้างโต๊ะเครื่องแป้งนั่น แสดงว่าท่านเตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ก็เพราะว่าแกโตแล้วนะสิถึงต้องตี ตีเพราะโตแบบนี้ แบบไม่มีหัวคิด ไม่คิดว่าที่พ่อแม่ทำหรือปูทางให้เดินเนี่ย มันเป็นสิ่งสวยงาม แกไม่เอาอย่างพี่ปู่แกเลยสักนิด โธ่คุณแม่ จะมาเอาอะไรกับปลานักหนา แค่พี่ปูคนเดียว คุณป้าหญิงก็หลงมากอยู่แล้วนี่ ปลาไม่ใช่ผู้ชาย ท่านไม่รักหรอก ปล่อยปลาไปตามทางปลาเถอะนะ ไม่ได้ ฉันไม่มีวันปล่อยแก เพราะถ้าปล่อย ก็เท่ากับว่าปล่อยแกลงนรก คนอย่างแกไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยว่ามันเลวหรือดี การไปเที่ยวกับผู้ชายดึกๆดื่นๆน่ะ เมามายกลับมาอย่างนี้ มันเป็นการดีใช่ไหมฮะในความคิดของแกน่ะ สลาวลักษณ์พยักหน้า ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องที่ดีมาก สนุกที่สุดเลย หล่อนลอยหน้าตอบ และมารดาก็โมโหจนลืมตัว นางตัวดี กิ่งแก้วฟาดมือลงไปเต็มที่ เต็มกลางหลังของสลาวลักษณ์ ฟาดติดๆกันหลายครั้งทีเดียว โอ๊ย โอ้คุณแม่ ช่วยด้วย เจ็บนะคะ คุณแม่ อย่าสิ หล่อนหลังแอ่นอย่างเจ็บปวด หน้าเหยเกเลย แล้วหล่อนก็พยายามที่จะหนี โดยลุกจากเตียงลงมา กิ่งแก้วไม่ยอมยั้งมือเพียงเท่านั้น หล่อนกำลังโกรธ อย่าหนีนะยายปลา แกทำให้ฉันอายเขา แกมันไม่รักดี บอกมานะ บอกมาว่าจะทำตามที่แม่บอกสอนทุกอย่าง ไม่งั้นน่ะ แม่จะไม่หยุด ตีปลาให้ตายเลยสิ หล่อนตะโกนก้อง เมื่อวิ่งหนีไปรอบๆห้อง ตีปลาให้ตายไปเลย เออ ตายแน่ หล่อนฟาดไม้ลงไปอีกอย่างแรง ด้วยอารมณ์โมโหสุดขีด ยิ่งนึกว่าเลี้ยงลูกได้ไม่ดี ก็ยิ่งแค้น สลาวลักษณ์ทำอะไรต่างๆ ให้ต้องได้รับความอับอายเสมอ ตัวเองก็ใจดีเกินไปจนลูกไม่กลัว ต่อไปนี้จะไม่มีการใจดีอีกแล้ว สลาวลักษณ์ต้องเป็นไปตามทางที่หล่อนผู้เป็นแม่กำหนด <laughs> คุณแม่ไม่รักปลา ลูกสาวร้องไห้ออกมาดังๆ เมื่อจนมุมที่ห้องหนีไม่ได้แล้ว มารดาก็ฟาดไม้ลงมาที่กลางหลังอย่างไม่ยับยั้งเลย เจ็บมาก เพราะไม้นั่นไม่ใช่อันเล็กๆเลย ยังจะเอาแรงอารมณ์จากมารดาอีกล่ะ โอ๊ย ช่วยด้วย ไม่มีใครมาช่วยแกหรอกนะ พี่ปูของแกเขาไม่สนแกแล้ว เพราะแกไม่เชื่อเขา แกจะไม่เป็นที่รักของใครอีกเลย หากว่าแกทำตัวอย่างนี้ต่อไป กิ่งแก้วหยุดหอบเพราะเหนื่อย ในนาทีต่อมาค่อยหายโมโหลงไปมาก เมื่อระบายอารมณ์ออกมาบ้าง ไม่งั้นจุกอกตายแน่ แกจำไว้นะปลา ต่อไปนี้แกต้องเชื่อฟังฉันผู้เป็นแม่แกนี่ หากไม่เชื่อ แกจะโดนมากกว่านี้ จำเอาไว้ ไม่ หล่อนนึกตอบมารดาอยู่ในใจ ขณะที่สะอื้นจนตัวโยน ไม่มีทางที่ปลาจะเชื่อ คอยดูสิ ปลาจะรั้นให้มากกว่าเก่าอีก ไม่รักก็ไม่ต้องรักกันเลย เอาให้เละไปข้างหนึ่ง คอยดูสิ แม่จะเลวอย่างที่สุดเลย คุณแม่ตีน้องอย่างนั้นเหรอครับ อัครพลเลิกคิ้ว เขารับฟังอย่างสงบ เมื่อมารดาเล่าบอกว่าทำไมต้องตีสลาวลักษณ์ นั่นเพราะหล่อนทำตัวเกินไปแล้ว มันให้รถเขาไปใช้ แกไปตามเอาคืนมานะ แม่ถามก็ไม่ยอมบอก แกรู้ใช่ไหมว่าใครเป็นคนเอาไป นายต่อเพื่อนผมเอง แกไปตามเอามานะ อย่าให้คุณพ่อแกรู้ ตอนนี้ไม่อยู่ เพราะไปกับพ่อค้าไม้ที่ลำปาง พรุ่งนี้คงจะกลับ แกรีบๆไปเอามา ไอ้หมอนี่ไว้ใจไม่ได้จริงๆ ผมถ้าจะต้องรีบไปเอามาซะแล้ว เขารู้นิสัยเพื่อนคนนี้ดีว่าเป็นอย่างไร งั้นก็เร็วเข้าเถอะ อ๋อ จะเข้าไปบอกแม่น้องแกหน่อยไหม ว่าจะไปเอารถน่ะ บอกซะหน่อยสิ ไม่ต้องหรอกครับ เดี๋ยวก็มีเรื่องมากกันไปใหญ่ เขาหันไปคว้านาฬิกาข้อมือ แต่แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเขามีสิ่งอื่นที่ดีกว่านี้ แหม ไม่น่าลืมว่ามีเพชรเลยเรา ใส่ซะเถอะปู ใส่แบบไม่ต้องถอดนะ เพราะเขาทำมาแบบถาวร จะมาถอดถอดใส่ใส่ไม่ได้ กิ่งแก้วช่วยใส่เลสนั่นให้ลูกชาย ตัวเองก็ได้เพชรมาเช่นเดียวกับลูกๆ เป็นสร้อยคอทองคำขาวห้อยจี้ ซึ่งเป็นจี้เพชรราคา 50,000 แค่นี้ก็มากพอแล้วสำหรับการเข้ามาอยู่ในที่นี่เพียงไม่กี่วัน ไอ้ต่อมันต้องตาวาวแน่ ดีนะที่ยายปลาไม่ทันได้ใส่ไปให้มันเห็น เชื่อเลยว่ามันจะต้องหลอกเอาของยายปลาไปขายเล่นไพ่แน่ ที่สุดเขาก็หลุดปากออกมาอย่างไม่ทันระวังตัว และนั่นก็ทำให้กิ่งแก้วตกใจ นายต่อเล่นการพนันด้วยเหรอ ก็นิดหน่อย แกด้วยหรือเปล่า บอกแม่มาตามตรงนะ หล่อนคาดคั้นลูกชาย ขัดใจไม่ค่อยดีเป็นอันมาก เมื่อนึกถึงเรื่องแบบนี้ มันไม่ดีแก่ทุกคนเลย เพราะคนในบ้านนี้เกลียดการพนันที่สุด โดยเฉพาะคุณพี่หญิงนั่น นี่หากว่าท่านรู้คงไม่ดีแน่เลย ไม่หรอกครับ เขาก้มหน้าทำเสไปมองถุงเท้าให้ตัวเอง ฉันไม่เชื่อแกหรอก เจ้าต่อนั่นมันเป็นเพื่อนแก แกต้องเป็นอย่างมันแน่ นี่ตะปู ฟังแม่นะ ต่อไปนี้ห้ามคบเจ้าหมอนั่น หรือกับเพื่อนๆกลุ่มเดิมก็คบไม่ได้ คุณป้าหญิงท่านจะหาเพื่อนกลุ่มใหม่ให้แกเอง เป็นลูกท่านหลานเธอทั้งนั้น ครับ ผมทราบแล้ว เขาพยักหน้า เพราะรู้เรื่องนี้มาก่อนคุณแม่เขาอีก คุณแม่คนใหม่ ท่านต้องการให้เขาเดินไปบนหนทางที่ยกระดับใหม่ สูงกว่าเส้นทางแรกที่เขาเดินอยู่ แม้จะลำบากใจบ้าง แต่เขาก็คิดว่าเขาทำได้ เขาจะเดินไปตามทางที่คุณแม่คนใหม่ขีดให้เขา เพราะเขารู้ดีว่าเป็นการยกตัวเองให้สูงขึ้นไปมากกว่าเดิม แม่ดีใจนะ ที่มีลูกสองคน คนหนึ่งก็ยังรักดี กิ่งแก้วยิ้มกับลูกชาย แกน่ะมันใฝ่ดีกว่าน้องนัก แล้วนี่แม่ยังไม่รู้เลยว่าจะเอายังไงกับมันดี มันเอาแต่นอนนิ่งเงียบ ไม่พูดจาอะไรทั้งนั้น ใจเย็นๆก่อนเถอะครับคุณแม่ ยายปลาจะต้องดีขึ้นแน่ ผมจะช่วยอีกแรงหนึ่ง เขาเดินออกจากห้องเพื่อออกไปข้างนอกตามที่มารดาต้องการให้ไปเอารถ แกจะไปยังไง ผมจะไปแท็กซี่ และเมื่อเขาไปแล้ว กิ่งแก้วก็เดินมาที่ห้องของลูกสาว ยายปลา เปิดประตูสิ หล่อนเคาะประตูห้อง3 ครั้ง และเมื่อรอแล้วลูกสาวไม่มาเปิด หล่อนก็โมโห ยายปลา แกคิดว่าฉันจะเข้าห้องแกไม่ได้อย่างนั้นเหรอ คุณแม่มายุ่งอะไรกับปลาอีกล่ะ มีเสียงตะโกนมาจากด้านในห้อง ไปให้พ้นนะ ปลาไม่อยากพูดกับใครทั้งนั้นแหละ หากยุ่งมากๆ ปลาจะฆ่าตัวตาย เฮ้ย ยายปลา อย่าทำอะไรบ้าๆอย่างนั้นนะ หล่อนร้องออกมาอย่างตกใจ เมื่อได้ฟังความจากลูกสาว แกจะทำอะไรโง่ๆแบบนั้นไม่ได้ ไปไหนก็ไปเลยนะ สลาวลักษณ์ร้องด้วยเสียงอันดัง ท่าทางบอกให้รู้ว่า ไม่มีทางที่หล่อนจะออกมาหามารดาแน่ กิ่งแก้วอ่อนใจเป็นอย่างมาก ถอยออกไปทางครัว ดูแลเรื่องอาหารให้ท่านรัฐมนตรีกับภรรยา กระทั่งได้เวลาอาหาร หลานฉันไปไหนกันล่ะเนี่ย คุณหญิงเอ่ยปากถามออกมา เมื่อมองไม่เห็นใครสักคนนอกจากกิ่งแก้วคนเดียวเท่านั้น ทั้งสลาวลักษณ์และอัครพลหายไปไหนหมด ตะปูออกไปข้างนอกค่ะ ไปเอารถที่ซ่อมไว้ รถคันไหน คันของเขาที่ว่าซ่อมบ่อยๆน่ะเหรอ คุณหญิงจำได้ว่า หากอัครพลหายไปวันไหน กิ่งแก้วจะบอกว่าลูกเอารถไปซ่อมบ้าง ไปเอารถบ้างทุกครั้ง สรุปแล้วไปเรื่องรถนั่นแหละ ไม่ว่ากลางวันกลางคืน ค่ะ กิ่งแก้วก้มหน้าก้มตาตอบอย่างลำบากใจเสียนัก ที่เกิดมาเป็นแม่ลูกกับอัครพลและสลาวลักษณ์ หล่อนต้องหัดโกหกมากมายหลายเรื่อง อัครพลดีขึ้นมากแล้ว เพราะเขาใฝ่ดีเชื่อฟังพ่อแม่ แต่สลาวลักษณ์นี่สิ อ่อนใจเสียนัก ฉันจะซื้อให้ใหม่ คุณหญิงอุไรรัตน์พูดง่ายๆ ตามประสาคนมีเงินมาก จนไม่รู้จะใช้อะไรหมด ซื้อให้ทั้งสองคนนั่นแหละ คุณพี่ หล่อนอุทานออกมา รถไม่ใช่คันละหมื่นนะคะ เออน่ะ ฉันซื้อได้ก็แล้วกัน จบบทที่14